สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวัน บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ 13 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ค่ะ สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวเผินค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่ะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะปกคลุมบริเวณหัวเกาะสุมาตราค่ะ ต่อไปเป็นภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวลีค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตรวจพบเมฆมากค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนนะคะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงกระจายตัวอยู่บริเวณของจังหวัดชุมพรและนาชายฝั่งของจังหวัดชุมพรค่ะ บริเวณของจังหวัดสุราษฎร์ธานีและนาชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ต่อไปเป็นภาพเรดาร์สทิงพระค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างนะคะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงกระจายตัวอยู่ในบริเวณของนาชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชและในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ บริเวณของนาชายฝั่งของจังหวัดปัตตานีค่ะบริเวณของจังหวัดยะลาค่ะและกระจายตัวอยู่ในบริเวณของทะเลอ่าวไทยค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ 32.5 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีและอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะวัดได้ที่ 22.6 องศาเซลเซียสค่ะที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานฝนสถานีค่ะวัดตั้งแต่ 7 โมงเช้าและว่าจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้ค่ะโดยปริมาณฝนสูงสุดที่วัดได้นะคะอยู่ที่ 169.0 มิลลิเมตรค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศของวันนี้ค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะจะเจอกับฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ค่ะและมีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะโดยเฉพาะทางตอนล่างของภาคค่ะไปดูรายจังหวัดกันนะคะเพชรบุรีค่ะจะมีฝนอยู่ที่ร้อยละ10ของพื้นที่ค่ะ ประจวบคีรีขันธ์นะคะจะมีฝนอยู่ที่ร้อยละ20ของพื้นที่ค่ะ ชุมพรค่ะจะมีฝนอยู่ที่ร้อยละ40ของพื้นที่ค่ะ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะคะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่ค่ะ จังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะคะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองมากกว่าร้อยละ60ของพื้นที่ค่ะ และอุณหภูมินะคะอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 23-26 องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 29-33 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเป็นคลื่นลมค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกจะเจอกับคลื่นลมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีความเร็วลม 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรค่ะและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นจะสูงมากกว่า3เมตรค่ะ ต่อไปเป็นประกาศเตือนคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยและฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณของภาคใต้ฉบับที่7ค่ะจะมีผลกระทบจนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ค่ะ เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงค่ะพัดปกคลุมบริเวณของอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะส่งผลให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะคะจะมีฝนตกหนักค่ะและบริเวณของจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสยะลานะคะจะมีฝนตกหนักมากค่ะ ทำให้คลื่นลม จะเจอกับคลื่นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะที่มีความเร็วลม 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนักฝนที่ตกสะสมและลมกระโชกแรงค่ะซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและเกิดดินโคลนถล่มในบริเวณของพื้นที่ลาดเชิงเขาค่ะ ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศ 7 วันข้างหน้านะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ค่ะ และตั้งแต่วันที่ 28 จนถึง 29 ค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น60%ของพื้นที่ค่ะ ต่อไปเป็นบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ค่ะและตั้งแต่วันที่ 28 จนถึง 29 ค่ะจะเพิ่มขึ้นเป็น70%ของพื้นที่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยนะคะและพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน